สวัสดีค่ะ Unya Pa Learn เพลิดเพลินไปกับอัญญา เภสัชกรรมไทยภาคทฤษฎี เรื่องตัวยาที่มีสรรพคุณใกล้เคียงกัน 38 ตัว ทบทวนความรู้และแนวข้อสอบไปพร้อมๆกันค่ะ 1 โกศสอ เสือเท่ากับลิง สัตว์สองตัวอยู่คู่กันเสือกับลิง โกศสอเท่ากับขาลิง โกฐเขมาทรงบาดาล โกฐเขมาเม้าปาก ปากเหมือนบาดาล เม้าปากเหมือนบาดาล โกฐหัวบัว หัวกระเทียม โกฐเชียง เท่ากับไพล ไม่ใช่เชียงใหม่ ไม่ใช่เชียงราย แต่เป็นเชียงไพร จุลาลัมพา หญ้าตีนนก 6 โกฐกระดูก หัวกระทือ กระดูกแข็งทื่อ โกฐก้านพร้าว ชิงช้าชาลี โกฐน้ำเต้า หัวเปราะป่า เต้านมเปราะบาง กระเม็งผักคาด กระเพราแมงลัก แก่นประดู่ แก่นมะซาง เกลือสมุทร เกลือประสะ เอาสมุดมาปะมันขาด เกลือสินเธาว์ สมอทั้งสาม สินเสมอ ดีปลีเท่ากับขิง บอระเพ็ดเท่ากับชิงช้าชาลี ยางเทพทาโรเท่ากับยางสลัดได เปลือกตาเสือเท่ากับเปลือกนนทรี กานพลูเท่ากับลูกจันทน์ สี่เกลอ ลูกจันทน์ ดอกจันทน์ กระวานกานพลู เปลือกแคแดง เปลือกแคขาว หัสคุณเทศ หัสคุณไทย สารส้มเท่ากับเหง้าสับปะรด โคกกระสุน นมพิจิตร โคกกระสุนอยู่จังหวัดพิจิตร ใบเงินเท่ากับใบทอง น้ำมะกรูดเท่ากับน้ำมะนาว น้ำมะนาวดีกูด ด่างสลัดไดเท่ากับด่างโคกกระสุน หนอนตายอยากกระเพียด ขมิ้นอ้อยเท่ากับขมิ้นชัน กาหลงเท่ากับจิก กามีปากไว้จิก ผักเสี้ยนทั้งสอง หญ้าพันงูทั้งสอง งูพันผักเสี้ยน มะไฟเดือนห้า หญ้าปากควาย น้ำตาลทรายเท่ากับน้ำตาลกรวด มะแว้งต้นเท่ากับมะแว้งเครือ มะกรูดเท่ากับส้มซ่า เมล็ดสลอดเท่ากับผ้าไฉน ผ้าตลอด ผ้าตลอด เข็มแดงเท่ากับเข็มขาว ฝิ่นต้นเท่ากับฝิ่นเครือ ดองดึงเท่ากับโหมแดง ผักโหมแดง ดึงจนแดงไปหมดเลย ลูกกรวยเท่ากับลูกบิด มีคำถามถามตอบไปด้วยกันนะคะ กะเม็งสรรพคุณเท่ากับ 1 ลูกจันทน์ 2 ผักคาด 4 หัวกระทือ 3 ชิงช้าชา 4 ชิงช้าชาลี 5 ไพล ตอบผักคาด 2 โกฐกระดูกมีสรรพคุณเสมอ 1 ลูกจันทน์ 2 ผักคาด 3 หัวกระทือ 4 ชิงช้าชาลี 5 ไพล กระดูกแข็งทื่อหัวกระทือ ตอบหัวกระทือ ผ้าไฉนมีสรรพคุณเสมอกับ 1 ด่างสลัดได 2 ดีปี 3 ฝิ่นต้น 4 เมล็ดสลอด 5 โคกกระสุน ผ้าไฉนเท่ากับเม็ดสลอด ผ้าตลอด หัวเปราะป่าสรรพคุณเสมอกับ 1 โกดเชียง 2 โกดน้ำเต้า 3 โกดเขมา 4 โกดหัวบัว 5 โกดสอ ตอบโกดน้ำเต้า เต้านมเปราะบาง 5 ดองดึงมีสรรพคุณเสมอกับอะไร 1 ขมิ้นชัน 2 ผ้าไฉน 3 กระเพียด 4 ผักโขมแดง 5 หัวเปราะป่า ผักโขมแดง ดึงจนแดงไปหมดเลย 6 ต้นกาหลงมีสรรพคุณเสมอกับพืชชนิดใด 1 ทรงบาดาล 2 หัสคุณไทย 3 ส้มซ่า 4 เข็มขาว 5 จิก จิก กามีปากจิก 7 โกดเชียงมีสรรพคุณเสมอกับ 1 คาลิง 2 ไผ่ 3 กระเพียด 4 ขิง ตอบไพรไม่ใช่โกดไม่ใช่เชียงใหม่ไม่ใช่เชียงรายแต่เป็นเชียงไพร 8 การภูมีสรรพคุณเสมอกับ 1 สมอทั้ง 3 2 ลูกบิด 3 ลูกจันทร์ 4 กระเพียด ตอบลูกจันทร์ 4 เกอ ลูกจันทร์ดอกจันกวานกรานภู 9 ตัวยาที่มีสรรพคุณใกล้เคียงกันข้อใดไม่ถูกต้อง 1 ดีปีกับไพร 2 กระเพรากับแมงลัก 3 สารส้มกับเหง้าสับปะรด 4 มะไฟเดือน 5 กับหญ้าปากควาย ตอบ ดีพีกับไพร ดีปีต้องคู่กับขิง ไพรต้องคู่กับโกดเชียง 10 หัวกระเทียมมีสรรพคุณเสมอกับอะไร 1 โกดสอ 2 ทรงบาดาล 3 โกดหัวบัว 4 โกดจุฬาลัมพา ตอบโกดหัวบัว กระเทียมหัวบัว ข้อ 11 ตัวยาใดที่มีสรรพคุณใกล้เคียงกันเสมอกันใช้แทนกันได้ข้อใดไม่ถูกต้อง 1 โกดกระดูกกับหัวกระเทียม 2 เกลือสินเธาว์กับสมอทั้ง 3 3 ลูกจันทร์กับดอกกานพลู 4 โกดเชียงกับไพล ตอบโกฐกระดูกกับหัวกระเทียมไม่ถูกต้อง โกฐกระดูกก็เป็นหัวกระทือ หัวกระเทียมกับโกฐหัวบัว ข้อ 12 ตัวยาที่มีสรรพคุณใกล้เคียงกันใช้แทนกันได้ข้อใดถูกต้อง 1 มะไฟเดือน 5 กับหนาวเดือน 5 2 สารส้มกับเหง้ากระทือ 3 ผักเสี้ยนทั้งสองกับลำพันทั้งสอง 4 หญ้าปากควายกับมะไฟเดือน 5 ตอบหญ้าปากควายกับมะไฟเดือน 5 ถูกต้อง มาดูจับคู่สรรพคุณที่ใกล้เคียงกัน โก1โกสอสอ ทิกคือลายสอเสือ เสือคู่กับอะไร เสือคู่กับลิง ขาลิง โกดเขมาโกดเขมาเมาปาก ดูในปากเหมือนบาดาล มีน้ำลาย ทรงบาดาล โกดหัวบัว หัวบัวหัวกระเทียม โกดเชียง ไม่ใช่เชียงใหม่ ไม่ใช่เชียงราย แต่เป็นเชียงไพร โกดจุลาลำพา หญ้าตีนนก โกดกระดูก กระดูกแข็งทื่อ หัวกระทือ โกดก้านพร้าว ชิงช้าชาลี โกดน้ำเต้า เต้าเปราะบาง เต้านมเปราะบาง กระเมง ผักคาด กระเพรา แมงลัก แก่นประดู แก่นอะไร แก่นมะซาง เกลือสมุทร สมุทรขาด ต้องประ เกลือประสะ เกลือสินเทา สินเสมอ สินสมอ ทั้งสาม การพู สี่เกอ ลูกจันดอกจันกระวานการพู ดีปี ร้อน ขิง บอระเพ็ด ชิงช้าชาลี ยางเทพทาโล ยางสลัดได เปลือกตาเสือ เปลือกนนทรี เปลือกแคแดง เปลือกแคขาว หัสคุณเทศ หัสคุณไทย สารส้มคู่กับ เหง้าสับปะรด โคกกระสุนคู่กับ นมพิจิตร ใบเงิน คู่กับใบทอง น้ำมะกรูด น้ำมะนาว มะกรูด ด่างสลัดได ด่างโคกกระสุน หนอนตายอยาก กระเพียด ขมิ้นอ้อย ขมิ้นชัน กาหลง มีปาก จิก ผักเสี้ยนทั้งสอง งูพันผักเสี้ยน มะไฟเดือนห้า หญ้าปากควาย น้ำตาลทรายคู่กับ น้ำตาลกรวด มะแว้งต้นคู่กับ มะแว้งเครือ มะกรูด ส้มซ่า เม็ดสลอด ผ้าไฉน ผ้าตลอด เข็มแดง เข็มขาว ฝิ่นต้น ฝิ่นเครือ ดองดึง ดึงจนแดง ผักโขมแดง ลูกกรวย ลูกบิด เรามาลองเติมคำดู โกฐสอ มีสรรพคุณใกล้เคียงเสมอกับอะไร สอเสือ เสือ เสือคู่กับลิง ข่าลิง โกฐเขมา เหมาปาก ปากเหมือนบาดาล ทรงบาดาล โกฐหัวบัว หัวบัวเป็นจุกๆ เหมือนกระเทียม หัวกระเทียม โกฐเชียง ไม่ใช่เชียงใหม่ ไม่ใช่เชียงราย ไพล เชียงไพร โกฐจุฬาลัมพา ลักษณะหญ้าเหมือนหญ้าตีน เหมือนตีนนก หญ้าตีนนก โกฐกระดูก แข็งทื่อ หัวกระทือ แข็งทื่อ กระทือ ทื่อ โกฐก้านพร้าว ชิงช้าชาลี ชาลีไปผูกเปที่ ไปผูกชิงช้าที่ต้นมะพร้าว โกฐน้ำเต้า น้ำเต้ามันเปราะบาง หัวเปราะป่า กระเม็ง ผักคาด กระเพรา แมงลัก แก่นประดู่ แก่นอะไรเอ่ย แก่นมะซาง เกลือสมุทร สมุทรต้องปะ ขาด เกลือประสะ เกลือสินเธาว์ สินเสมอ สมอทั้งสาม เสมอ สมอทั้งสาม กานพลูสี่เกลอ ลูกจันทน์ดอกจันทน์ กระวานกานพลู ดีปลี ร้อน ขิง บอระเพ็ด ชิงช้าชาลี มีสองอัน เทพทาโร ยางเทพทาโร ยางอะไร ยางสลัดได โจรสลัดไม่ใช่เทพ เปลือกตาเสือ เปลือกอะไร เปลือกนนทรี เปลือกแคแดง เปลือกแคขาว หัสคุณเทศ หัสคุณไทย สารส้ม เงาสับปะรด โคกกระสุน อยู่จังหวัดพิจิตร นมพิจิตร ใบเงินคู่กับใบทอง น้ำมะกรูดคือน้ำมะนาว มะนาวกูดดี ดีมาก ด่างสลัดได ด่างโคกกระสุน หนอนตายอยาก กะเพียด ขมิ้นอ้อย ขมิ้นชัน กาหลงมีปากคอยจะจิก ผักเสี้ยนทั้งสอง หญ้าพันงูทั้งสอง งูพันผักเสี้ยน มะไฟเดือนห้า หญ้าปากควาย น้ำตาลทรายคู่กับน้ำตาลกรวดใช้แทนกัน มะแว้งต้นเท่ากับมะแว้งเครือ มะกรูด ส้มซ่า เม็ดสลอด พาด พาดตลอด พาดไฉน เข็มแดง เข็มขาว ฝิ่นต้นเท่ากับฝิ่นเครือ ดองดึง ดึงจนแดง ผักโหม แดง ลูกกรวย ลูกบิด โอเค ขอบคุณค่ะที่รับฟัง ไว้รอชมคลิปถัดไป